คุณสมพรดื่มเหล้าก่อนเข้าทำงานเป็นประจำจนติดหนี้ร้านค้า
นี่ ของเก่าที่เซ็นตั้งแต่งวดที่แล้วเนี่ย เป็นเดือนแล้วจะจ่ายบ้างไหมเนี่ย สิ้นเดือนเอามาจ่ายด้วยนะ
ทั้งๆที่รู้ว่าชีวิตมีแต่หนี้สิน ทำงานก็ไม่เป็นที่พอใจของเจ้านายเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์
สมพร คุณทำงานมากี่ปีแล้ว หลายครั้งแล้วที่ผมให้โอกาสคุณ ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่ ผมจะไล่คุณออก
เจ้านายครับ ผมขอร้องแล้วครับเจ้านาย
สมพร คุณเลิกดื่มเถอะ บริษัทจะให้คุณเป็นบุคคลต้นแบบในการเลิกดื่มเหล้า
ปัจจุบันคุณสมพรปฏิเสธเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดและชักชวนเพื่อนร่วมงานลดละเลิกเหล้าโดยการสนับสนุนของสหภาพแรงงานน้ำใจสัมพันธ์สนับสนุนโดย สสส.